อินเดียและปากีสถานเคยทำสงครามกันถึง สี่ ครั้ง ในปี พันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด พันเก้าร้อยหกสิบห้า พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และในปี พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่มีน้อยคนที่รู้ว่ายังมีอีกหนึ่งสงครามที่เกิดขึ้นไกลออกไปใต้ทะเลลึก ในปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บังกลาเทศเคยมีชื่อว่าปากีสถานตะวันออกมาก่อน ผู้คนในปากีสถานตะวันออกเริ่มไม่อยากสนับสนุนเผด็จการจากปากีสถานตะวันตกอีกต่อไป การลุกฮือของกลุ่มชาตินิยมเบงกาลีเกิดขึ้นสูงเป็นประวัติการณ์ รัฐบาลกลางของปากีสถานได้เปิดฉากตอบโต้ ไม่นานถนนหนทางตามเมืองทากา จิตตะกอง ชุนนา และเจสซอ ก็นองไปด้วยเลือด ผู้อพยพชาวปากีสถานตะวันออกนับล้าน เดินทางเข้าสู่อินเดียเพื่อลี้ภัย ทำให้สถานการณ์ระหว่างอินเดียและปากีสถานในตอนนี้เริ่มตึงเครียดยิ่งขึ้น แต่ปากีสถานมีจุดยืนที่ชัดเจน ชาวเบงกาลีคนไหนที่ถูกสงสัยว่าเป็นกลุ่มชาตินิยมหรือสนับสนุนกองทัพปากีสถานจะลากตัวพวกเขาออกจากบ้านแล้วลงมือสังหารทันที หนังได้เริ่มเรื่องมาในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนในปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อินเดียสถานการณ์เริ่มตึงเครียดและความรุนแรงระหว่างปากีสถานตะวันออกยังคงไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ประธานาธิบดีของปากีสถานกล่าวหาว่าเป็นเพราะอินเดียให้การสนับสนุนจึงทำให้มีคนลุกฮือขึ้นต่อต้าน โดยที่นายกรัฐมนตรีของอินเดียก็ออกมาตอบโต้ว่าอินเดียไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าหากปากีสถานตัดสินใจจะดำเนินทางการทหาร อินเดียก็พร้อมที่จะตอบโต้กลับเช่นกัน วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนในปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่กองบัญชาการทัพเรือปากีสถาน กรุงลากาจี ประธานาธิบดีของปากีสถานมีคำสั่งให้จัดการกับพวกหัวรุนแรงปากีสถานตะวันออกให้ได้ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะส่งทหารไปจัดการ แถมยังติดปัญหาเรื่องการขนส่งเสบียงไปให้ทหารอีก เพราะปากีสถานตะวันออกถูกอินเดียล้อมเอาไว้ทั้งสามด้าน จะขนส่งเสบียงไปตามถนนปกติก็ไม่ได้ เพราะต้องผ่านอินเดียส่งไปทางอากาศก็ไม่เพียงพอ แถมยังต้องผ่านน่านฟ้าของอินเดียอีก ซึ่งตอนนี้ก็คงเหลือทางเลือกเดียว นั่นก็คือต้องไปทางทะเล แต่อินเดียก็มีเรือบรรทุกเครื่องบินวิกลันซึ่งเป็นเหมือนช้างใหญ่ในน่านน้ำมีเครื่องบิน ยี่สิบเอ็ด ลำไม่ว่าจะเป็นซีฮอคอลิสเครื่องบินเจ็ตปราบเรือดำน้ำเครื่องยิงจรวดระยะไกลจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะผ่านเข้าไปแต่ถ้าจมเรือวิกลันไม่ได้ทางปากีสถานก็เหมือนจะมีแผนสองนั่นก็คือโจมตีท่าเรือใดท่าเรือหนึ่งของอินเดียมันจะทำให้อินเดียหันมาป้องกันท่าเรือเป็นหลักและเปิดช่องทางทะเลให้ปากีสถานผ่านเข้าไปได้ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ทางกองทัพเรือของอินเดียที่คอยดักฟังการสื่อสารของปากีสถานอยู่ก็มีข้อมูลชี้ชัดว่าปากีสถานอาจจะทำการลอบโจมตีนายพลจึงได้เรียกตัวกัปตันเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบเอ็ด เข้าพบเพื่อที่จะได้ส่งออกไปทำการลาดตระเวนแต่เรือ เอส ยี่สิบเอ็ด อยู่ใต้บังคับบัญชาของนาวาเอกรันวิชัยสิงห์ซึ่งเป็นคนหัวรั้นถ้าเกิดออกไปแล้วเจอศัตรูก็คงยิงก่อนที่จะขออนุมัติแน่ซึ่งอินเดียก็ยังไม่อยากเปิดสงครามจึงไม่ต้องการที่จะเป็นฝ่ายจู่โจมก่อนแต่ตอนนี้ก็เหมือนจะไม่มีเรือลำอื่นนายพลจึงได้ให้นาวาตรีอารชุนออกไปทำภารกิจนี้ด้วยเพื่อยับยั้งไม่ให้กัปตันรันวิชัยทำนอกเหนือคำสั่งนั่นก็คือแค่ออกไปลาดตระเวนและรายงานเท่านั้นวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เรือดำน้ำ เอส ยี่สิบเอ็ด ก็ได้ออกจากท่าเรือ เอส ยี่สิบเอ็ด ออกลาดตระเวนตามเส้นทางที่ได้รับทุกอย่างยังคงดูเงียบไม่มีความผิดปกติอะไรดูเหมือนว่าภารกิจจะลุล่วงไม่พบศัตรูบุกเข้ามาในน่านน้ำลูกเรือทุกคนต่างดีใจที่จะได้กลับยกเว้นกัปตันที่รู้สึกหงุดหงิดเพราะที่เขาออกมาก็เพื่อที่จะออกมาจมเรือของศัตรู ทางด้านอินเดียตอนนี้ก็ได้รับข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองที่เชื่อถือได้ว่าปากีสถานได้เปิดฉากโจมตีอินเดียแล้วแต่ยังไม่รู้แน่ชัดว่าเป้าหมายคือที่ไหนซึ่งอินเดียก็พยายามเตรียมหาทางรับมืออยู่เหมือนกัน ตัดมาที่เรือดำน้ำของปากีสถานกัปตันราชาได้นำเรือ Ghazi ไอ สามสิบ ออกมาจากการกระเรือวิกลันของอินเดียแต่พอมาถึงตำแหน่งตามที่สารายงานกลับไม่เจอเรือวิกลัสอยู่เลยเหมือนว่าอินเดียจะรู้แล้วว่าอาจจะถูกโจมตีจึงได้มีการเปลี่ยนเส้นทาง ไอ สามสิบ ของปากีสถานตัวเจอเพียงเรือขนส่งสินค้าอินเดียเท่านั้นกัปตันราชักจึงต้องเปลี่ยนแผนไปใช้แผนสำรองแต่ก่อนที่จะทำแบบนั้นได้กัปตันราชักจะต้องเบี่ยงเบนความสนใจของกองทัพอินเดียซะก่อนกัปตันนะครับได้สั่งให้ยิงตอร์ปิโดจากการเรือขนส่งสินค้าอินเดียทันทีเสียงระเบิดมันทำให้ เอส ยี่สิบเอ็ด ของอินเดียจับสัญญาณได้กัปตันรันวิชัยจึงได้สั่งให้มุ่งหน้าไปตรวจสอบทันทีพอมาถึงก็ตรวจไม่พบสัญญาณของศัตรูกัปตันจึงได้สั่งให้นำเรือโผล่ขึ้นผิวน้ำเพื่อตรวจสอบอารชุนนะครับได้ขึ้นไปตรวจสอบด้านบนเพื่อดูความเสียหายของเรือขนส่งสินค้าและพบว่ายังมีผู้รอดชีวิตจึงรีบกระโดดลงน้ำเพื่อไปช่วยโดยกัปตันรันวิชัยนะครับได้ให้เวลาแค่เก้าสิบเอ็ดวิเท่านั้นพอถ้าจอดนิ่งนานเกินไปอาจจะถูกศัตรูโจมตีได้ง่ายอารชุนนะครับช่วยผู้รอดชีวิตมาได้สองคนเป็นผู้หญิงหนึ่งคนและเด็กอีกหนึ่งคน หลังจากที่นำเรือดำลงอีกครั้ง กัปตันก็ได้สั่งให้ออกค้นหาและทำลายเรือของศัตรูทันที แต่อารชุนก็พยายามเตือนกัปตันนะครับว่ายังไม่มีคำสั่งให้จู่โจม ให้รออนุมัติก่อน แต่ดูเหมือนว่ากัปตันจะไม่สนใจ กัปตันได้บอกกับอารชุนว่าการเมืองไร้ประโยชน์ เขาจะไม่มัวรอแต่คำสั่ง และเป็นฝ่ายถูกยิงก่อนแน่ ในขณะที่สถานการณ์กำลังตึงเครียด เทวราชซึ่งเป็นต้นเรือก็ได้รับข่าวดีว่าภรรยาของเขาได้คลอดลูกชายให้กับเขา และทั้งสองคนก็ปลอดภัยดี เทวราชอยากจะอยู่ดูหน้าลูก แต่ก็ต้องออกมาทำหน้าที่ ส่วนทางด้านกัปตันรันวิชัย ตอนนี้เขาก็ยังสงสัยไม่หาย ว่าทำไมเรือของศัตรูจึงได้ยิงเรือขนส่งสินค้า จนกัปตันได้เตือนเทวราชว่า อย่าให้เรื่องลูกมาเบนความสนใจ จนไม่เป็นอันทำอย่างอื่น พอพูดจบกัปตันก็นึกขึ้นได้ทันที ว่าศัตรูยิงเรือขนส่งสินค้าก็อาจจะเป็นเพราะว่า อยากจะเบี่ยงเบนเพื่อให้อินเดียมาสนใจเรือที่ถูกยิง และจากการที่ดูแผนที่ชายฝั่งที่ใกล้ที่สุดและอาจจะถูกโจมตีได้ง่ายที่สุดก็คือวิสาขปัตตัมหลังจากที่กัปตันได้สั่งให้โซน่าเปลี่ยนตำแหน่งและความถี่ในการค้นหา ในที่สุดก็ตรวจเจอเรือของศัตรูห่างออกไป สองพัน เมตร ซึ่งกัปตันรันวิชัยก็ต้องการที่จะยิงตอร์ปิโดใส่เรือลำนั้น จึงได้สั่งให้เทวราชจัดการตามคำสั่ง แต่อารชุนนะครับก็ได้เข้ามาห้าม และบอกให้รอจนกว่าจะได้รับคำสั่ง เพราะถ้าผิดพลาดนิดเดียว อาจจะเกิดสงครามระหว่างอินเดียกับปากีสถานได้ แน่นอนครับว่ากัปตันไม่ยอมฟัง และจะมุ่งหน้าไปจัดการศัตรูให้ได้ แต่ถึงกัปตันจะอยากจัดการกับเรือของปากีสถานขนาดไหน ตามกฎแล้ว ถ้าอารชุนที่ถือกุญแจอีกหนึ่งดอกไม่เห็นด้วย ก็ไม่สามารถสั่งยิงตอร์ปิโดได้อยู่ดี ซึ่งกัปตันก็รู้ข้อนี้ดี แต่การฝึกซ้อมไม่ต้องใช้กฎบังคับนี้ กัปตันอ้างว่านี่คือการซ้อม ดังนั้นกัปตันจึงไม่ต้องรอความเห็นชอบของอารชุน ก็สามารถสั่งยิงตอร์ปิโดได้ และอารชุนก็ต้องทำตามกฎข้อนี้ด้วย กัปตันได้สั่งให้นำเรือดำลง สองร้อยห้าสิบ เมตร หลังจากนั้นก็ได้สั่งให้ยิงตอร์ปิโดใส่เรือของศัตรูทันที แต่ตอร์ปิโดที่ยิงออกไปนะครับก็พลาดเป้า และการยิงตอร์ปิโดไปใส่เรือของปากีสถาน ทำให้ตอนนี้เรือ ไอ สามสิบ ของปากีสถาน รู้ตำแหน่ง เอส ยี่สิบเอ็ด ของอินเดียแล้วเหมือนกัน กัปตันรันวิชัยหัวเสียเป็นอย่างมากที่ยิงไม่โดน กัปตันต้องการที่จะดำลงลึกอีก ห้าสิบ เมตร เพื่อให้สามารถเปลี่ยนตำแหน่งและเล็งเป้าหมายได้ง่ายขึ้น เทวราชก็ได้เตือนกับกัปตันไปว่าความลึกระดับ สามร้อย เมตร มันเกินขีดความปลอดภัยของเรือ เพราะเรือตั้งขีดความปลอดภัยไว้ที่ความลึกไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้น แต่ดูเหมือนว่ากัปตันจะไม่ฟัง เขาต้องการที่จะจัดการกับศัตรูให้ได้ ถึงมันจะเสี่ยงก็ตาม หลังจากที่นำเรือดำลงเกิน สองร้อยห้าสิบ เมตร แรงดันมหาศาลก็เริ่มบีบอัดตัวเรือ ลูกเรือทุกคนเริ่มลุ้นว่าทุกคนจะรอดหรือไม่ ยิ่งดำลึกเรือก็เริ่มเสียหายขึ้นเรื่อยๆ ท่อภายในเรือเริ่มแตก มีไฟลุกไหม้ อารชุนนะครับพยายามที่จะให้กัปตันเอาเรือขึ้น แต่กัปตันก็ไม่ยอม และยังคงให้ดำลงต่อ แต่เนื่องจากนะครับกลัวเกิดไฟไหม้ จึงจำเป็นต้องนำเรือขึ้นสู่ผิวน้ำเพื่อระบายควันโดยด่วน กัปตันไม่มีทางเลือกจึงต้องนำเรือขึ้น ตัดมาทางด้านเรือดำน้ำของปากีสถาน กัปตันราชักก็รู้ดีว่าเรือของอินเดียจะต้องตามมาแน่ และบริเวณที่อยู่ก็เต็มไปด้วยเนินดินใต้น้ำ กัปตันราชักจึงได้สั่งให้ปล่อยทุ่นระเบิดเพื่อดักทางเอาไว้ แน่นอนถ้าเรือ เอส ยี่สิบเอ็ด ของอินเดียตามมาไม่รอดจากทุ่นระเบิดแน่ และหลังจากที่ปล่อยทุ่นระเบิดเสร็จ ไอ สามสิบ ของปากีสถานก็ได้ปล่อยสัญญาณโซนาร์เพื่อให้เรือของอินเดียตรวจเจอตัดกลับมาที่เรือ ไอ ยี่สิบเอ็ด ของอินเดีย ตอนนี้อาหารที่อยู่ในห้องครัวก็ถูกไฟไหม้เสียหาย เมื่อไม่มีอาหารและไม่สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ เพราะเสาอากาศก็เสียหาย คงจะตามเรือดำน้ำปากีสถานไปต่อไม่ได้ เพราะต้องนำเรือเข้าฝั่ง ไม่งั้นลูกเรือก็คงหิวตายเทวราชนะครับได้มาคุยกับอารชุนว่าที่กัปตันเขาเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าลูกชายของกัปตันเคยออกรบในสงครามปี หกห้า พวกเขาตรวจพบสัญญาณของศัตรูและทุกอย่างก็บ่งชี้ว่าจะมีการโจมตีในรุ่งสาง จันทานลูกชายของกัปตันได้ส่งข้อความไปถึงกองบัญชาการว่าควรชิงโจมตีก่อน แต่กองบัญชาการกลับตอบมาแค่ว่าห้ามจู่โจมให้ตั้งรับเท่านั้น หลังจากนั้นสามวันก็ได้รับร่างของจันทานที่เต็มไปด้วยรูกระสุนต่อมากองบัญชาการก็ทำได้แค่เพียงส่งเหรียญกล้าหาญมาให้ และนั่นแหละครับก็คือหนึ่งเหตุผลที่กัปตันต้องการทำลายเรือของศัตรูโดยที่ไม่รอคำสั่งเพราะกว่าคำสั่งจะมาก็คงอาจไม่ทันตอนนี้ห้องโซน่าของเรือก็ตรวจเจอสัญญาณอะไรบางอย่าง อารชุนเห็นด้วยที่จะตามไปตรวจสอบความผิดปกติ ใช้เวลาเดินทางไปยังตำแหน่งที่ได้รับสัญญาณ บวกกับเวลาในการกลับเข้าฝั่งก็คงไม่เกิน สามสิบเอ็ด ชั่วโมง ลูกเรือคงทนหิวได้ กัปตันที่ได้ฟังก็ถึงกับงง ว่าอารชุนมีความคิดแบบเดียวกับเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ พอตั้งแต่ขึ้นเรือมา ครั้งนี้ล่ะครับเป็นครั้งแรกที่คิดตรงกันเรือ เอส ยี่สิบเอ็ด ได้เดินทางจะมาถึงจุดที่ได้รับสัญญาณ แต่เรือก็ได้รับสัญญาณสะท้อนที่ผิดปกติ ปกติแล้วจะต้องได้รับสัญญาณสะท้อนจากเนินด้านข้างเท่านั้น แต่เรือกลับตรวจเจอสัญญาณสะท้อนตรงกลาง พอได้ยินแบบนั้น กัปตันก็รู้ทันทีว่านี่มันเป็นกับดัก เรือกำลังจะชนทุ่นระเบิดแล้ว กัปตันนะครับได้บอกให้เปลี่ยนเส้นทางของเรือทันที แต่เนื่องจากระยะที่กระชั้นชิดมาทำให้ เอส ยี่สิบเอ็ด หลบไม่พ้น ส่วนท้ายของเรือโดนทุ่นระเบิดเข้าเต็มๆใบพัดหลุดออกทันที ตอนนี้เรือได้รับความเสียหายอย่างหนักและเริ่มจมลงสู่ก้นทะเล แรงดันมหาศาลเริ่มทำลายตัวเรือ น้ำเริ่มทะลักเข้ามาด้านในเรื่อยๆ ลูกเรือหลายคนได้รับบาดเจ็บ เทวราชก็ถูกเหล็กแทงเข้าที่ไหล่ซ้าย แต่กัปตันนะครับเขาไม่ได้โชคดีเหมือนทุกคน มีเขาเพียงคนเดียวที่ไม่รอดจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ตอนนี้นะครับอารชุนต้องทำหน้าที่เป็นคนสั่งการเรือ เอส ยี่สิบเอ็ด ต่อ เนื่องจากตอนนี้นะครับห้องเก็บแบตเตอรี่ก็ถูกน้ำท่วม แบตเตอรี่ทั้งหมดไม่สามารถใช้งานได้ เรือไม่มีพลังงานพอที่จะทำให้ลอยตัวขึ้นได้อารชุนนะครับได้เอาพิมพ์เขียวของ เอส ยี่สิบเอ็ด ขึ้นมาดู เพื่อที่จะได้หาวิธีแก้ไข จนในที่สุดก็สามารถกู้แบตเตอรี่ให้กลับมาใช้งานได้ ถึงจะใช้ได้แค่สองจากหกก็ตาม อย่างน้อยก็มีเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที ให้ทำอะไรได้บ้าง แต่ตัวเรือก็เสียหายหนักมากครับ ใบพัดและหางเสือเรือหลุดออกไปแล้วจากแรงระเบิด นั่นหมายความว่า เอส ยี่สิบเอ็ด จะไม่สามารถเดินหน้าถอยหลังได้ แต่อย่างน้อยพวกเขาก็ยังสามารถใช้แรงดันก๊าซเพื่อขึ้นสู่ผิวน้ำเรือค่อยๆลอยขึ้นจากความลึก สี่ร้อย เมตร อารชุนนะครับได้สั่งให้ห้องโซน่าทำการตรวจสอบหาทุ่นระเบิดที่ยังหลงเหลืออยู่ เพื่อที่จะได้นำเรือขึ้นได้อย่างปลอดภัย ระหว่างนั้นอารชุนก็ได้มาคุยกับเทวราชเพื่อบอกข่าวร้ายเรื่องกัปตันที่ตายแล้ว ซึ่งเทวราชก็เหมือนจะรู้อยู่แล้ว เพราะเขาเห็นกับตาตัวเองว่ากัปตันได้เอาตัวเองเข้าแลกเพื่อช่วยชีวิตลูกเรือ จนทำให้กัปตันรานวิชัย ถูกวาล์วน้ำที่กระเด็นออกมากระแทกเข้าหน้าของกัปตันเต็มๆลูกเรือทุกคนได้ล่ำลากัปตันของพวกเขาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะนำร่างอันไร้วิญญาณปล่อยออกสู่ท้องทะเลผ่านท่อตอร์ปิโด ตอนนี้อารชุนก็ทนไม่ไหวนะครับที่จะปล่อยศัตรูไปแบบนี้ โดยที่ไม่ทำอะไรเลยอารชุนได้พูดปลุกใจลูกเรือทุกคนว่าทหารมีหน้าที่ปกป้องเขตแดนและประชาชนศัตรูที่หมายจะทำลายประเทศจะปล่อยให้เกิดขึ้นไม่ได้ ลูกเรือทุกคนนะครับพร้อมที่จะสู้เพื่อประเทศ ถึงมันจะเป็นภารกิจลับ ไม่มีคำยกย่อง ไม่มีเหรียญเชิดชูเกียรติก็ตาม ตอนนี้อารชุนมีแผนที่จะใช้ทุ่นระเบิดของปากีสถานที่เหลือหนึ่งลูกเป็นตัวล่อให้เรือ ไอ สามสิบ ของปากีสถานมาหาพวกเขาเอง เมื่อศัตรูกลับมาตามร่องน้ำเพื่อตรวจสอบก็จะมาเข้าอยู่ในพิสัยการยิงตอร์ปิโดทันทีทุ่นระเบิดจะทำงานก็ต่อเมื่อได้รับแรงสั่นสะเทือน ลูกเรือจึงได้ช่วยกันกระแทกเรือพร้อมกับตะโกนพร้อมๆกันเพื่อให้เกิดคลื่นเสียง จนในที่สุดทุ่นระเบิดก็ทำงาน เรือ ไอ สามสิบ ของปากีสถานตรวจพบแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดอีกลูกของพวกเขา กัปตันราชักต้องตัดสินใจว่าจะกลับไปตรวจสอบเรือดำน้ำของอินเดีย หรือจะเดินหน้าต่อ ซึ่งอรชุนก็กำลังลุ้นอยู่เหมือนกัน ว่าเรือดำน้ำของปากีสถานจะกลับมาตามแผนหรือไม่ พวกเขารอนานไม่ได้ เพราะแบตเตอรี่มีให้ใช้จำกัด ในที่สุดเรือของปากีสถานก็กลับมาตามแผน อรชุนได้สั่งให้เตรียมตอร์ปิโดเอาไว้ให้พร้อม และรอให้เรือของศัตรูเข้ามาในระยะ เจ็ดร้อย เมตร เพื่อที่จะยิงตอร์ปิโดใส่ไม่พลาดเป้า แต่กัปตันราชาก็ได้สั่งให้หยุดเรือก่อนที่ถึง เจ็ดร้อย เมตร เพราะเขากลัวว่านี่อาจจะเป็นกลลวง กัปตันราชักนะครับเขาก็มีประสบการณ์ที่เยอะอยู่เหมือนกัน ไม่ใช่หมูหมูอย่างที่คิดกัปตันราชาได้สั่งให้ปรับเส้นทางของเรือ ตอนนี้เรือ ไอ สามสิบ ของปากีสถานออกนอกพิสัยการยิง เอส ยี่สิบเอ็ด ของอินเดียแล้ว และตอนนี้ เอส ยี่สิบเอ็ด ก็ตกอยู่ในพิสัยการยิงของ ไอ สามสิบ เมื่อเห็นว่าเรือของอินเดียอยู่นิ่ง กัปตันราชาก็ได้สั่งให้ยิงตอร์ปิโดใส่ทันที อรชุนได้สั่งให้ดำลงจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตร เพื่อหลบ ซึ่งก็หลบได้อย่างเฉียดฉิวทางด้านเรือดำน้ำของปากีสถานก็ไม่ยอมปล่อยไปง่ายๆ เมื่อเห็นว่า เอส ยี่สิบเอ็ด ของอินเดียกำลังลดระดับลง กัปตันราชาก็ได้สั่งให้ยิงตอร์ปิโดไปอีกสองลูก ที่ความลึก หนึ่งร้อยสิบ และอีกลูกที่ความลึก สองร้อยหกสิบ เมตร เพื่อดักเอาไว้ถ้าลูกแรกพลาด อรชนรู้ว่าดำลงเร็วขนาดไหนก็หลบไม่พ้น เขาจึงได้สั่งให้นำเรือลอยขึ้นทันที แต่เรือก็ลอยขึ้นได้ช้ามาก ลูกเรือทุกคนต่างลุ้นอย่างใจจดใจจ่อ และครั้งนี้นะครับก็รอดมาได้อย่างเฉียดฉิวอีกครั้ง ตอนนี้กัปตันราชาเริ่มหัวเสีย เพราะยิงตอร์ปิโดไปถึงสามลูก แต่ก็ยังไม่สามารถจัดการเรือ เอส ยี่สิบเอ็ด ของอินเดียได้ เขารู้ว่าเรือ เอส ยี่สิบเอ็ด ของอินเดียอยู่ที่ความลึก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร และครั้งนี้จะต้องจัดการให้ได้ครั้งนี้นะครับกัปตันราชาได้สั่งให้ยิงตอร์ปิโดไปพร้อมกันทั้งสามลูก ลูกที่หนึ่งที่ความลึก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ลูกที่สองที่ความลึก หนึ่งร้อย เมตร และลูกที่สามที่ความลึก สองร้อย เมตร แน่นอนครับว่ากัปตันราชามั่นใจมาก ไม่ว่า เอส ยี่สิบเอ็ด ของอินเดียจะลอยขึ้นหรือดำลงก็คงหลบไม่พ้นอยู่ดี เพราะยิงดักเอาไว้หมดแล้วหลังจากที่ตอร์ปิโดทั้งสามลูกถูกยิงใส่ เอส ยี่สิบเอ็ด อรชุนก็ถึงกับคิดหนักเลยครับว่าจะเอายังไงต่อดี แต่ก็มีเวลาไม่มาก เมื่อรู้ว่าตอร์ปิโดถูกยิงมาที่ความลึกเท่าไหร่ อรชนก็สั่งให้นำเรือไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร และคงระดับเอาไว้ ซึ่งระยะห่างจากตอร์ปิโดลูกที่หนึ่งกับลูกที่สองก็ถือว่าเฉียดฉิวมาก อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น แต่พวกเขาก็มีทางเลือกอะไรไม่มากนักทางด้านกัปตันราชาก็ลุ้นเหมือนกันว่าครั้งนี้จะสามารถจัดการกับเรือของอินเดียได้ แต่เขาก็ต้องผิดหวังอีกครั้ง เพราะตอร์ปิโดทั้งสามลูกพลาดเป้า กัปตันราชาโมโหเป็นอย่างมาก ถึงก็พูดออกมาว่าขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง มันเป็นผู้บังคับการเรือ หรือเด็กกดลิฟต์กันแน่ทางด้านอรชุน หลังจากที่หลบตอร์ปิโดได้ถึงเจ็ดลูก เขาก็ได้สั่งให้นำเรือดำลงที่ความลึก สามร้อยห้าสิบ เมตร แต่ความเสี่ยงก็คือ ไม่รู้ว่าแบตเตอรี่จะล้มเหลวเมื่อไหร่ เพราะถ้าแบตเตอรี่ใช้งานไม่ได้ พวกเขาก็จะลอยขึ้นไม่ได้เหมือนกัน ตอนนี้ตอร์ปิโดส่วนท้ายเรือ ไอ สามสิบ ก็ถูกยิงออกไปหมดแล้ว และถ้าจะยิงใหม่ก็ต้องหันหัวเรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพื่อใช้ตอร์ปิโดส่วนหน้า แต่กัปตันราชาก็ได้สั่งให้ดับเครื่องยนต์และคอยดูเชิงไปก่อน ทางด้านเรือ ไอ สามสิบ ของปากีสถานก็คงรู้แล้วว่า เอส ยี่สิบเอ็ด ของอินเดียไม่สามารถเดินหน้าและถอยหลังได้ อรชุนก็คงจะล่อให้ ไอ สามสิบ มาอยู่ในพิสัยการยิงไม่ง่ายแน่ แต่อรชุนก็รู้ว่า ไอ สามสิบ ของปากีสถานก็ยิงตอร์ปิโดส่วนท้ายไปหมดแล้วเหมือนกัน และถ้าจะยิงอีกจะต้องหันหัวเรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ซึ่งมันจะทำให้ ไอ สามสิบ มาอยู่ในพิสัยการยิงพอดี แต่แผนนี้มันก็มีจุดอ่อนอยู่ก็คือถ้าเรือของศัตรูหันไปทางกาบขวา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นั่นหมายความว่า เอส ยี่สิบเอ็ด จะไม่สามารถยิงได้ เพราะห้องตอร์ปิโดทางนั้นมันถูกน้ำท่วมไปแล้ว แต่ปัญหาใหญ่กว่านั้นตอนนี้ก็คือ พลังงานกับออกซิเจนกำลังจะหมด พวกเขาเหลือเวลาไม่มากนัก และไม่รู้ว่าศัตรูจะเริ่มขยับตอนไหน อารชุนมองไปที่ผู้หญิงที่เขาช่วยเอาไว้ทำให้เขานึกขึ้นมาได้ พวกปากีสถานจะทนไม่ได้ เมื่อได้ฟังเพลงต่อต้าน หรือเพลงประจำชาติของอินเดีย ใครที่ร้องจะถูกฆ่าทิ้งทันที เมื่ออารชุนคิดได้แบบนั้น เขาก็ได้ให้ทุกคนนะครับช่วยกันร้อง คืนเสียงดังจนไปถึงเรือของปากีสถาน กัปตันราชักที่ได้ยินก็ถึงกับทนไม่ไหว จึงได้สั่งให้หันหัวเรือเพื่อที่จะยิงตอร์ปิโดไปจัดการกับ เอ็กซ์ ยี่สิบเอ็ด ทันที ซึ่ง ไอ สามสิบ ของปากีสถานก็ได้หันไปทางกาบขวา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ซึ่งเป็นฝั่งที่ห้องตอร์ปิโดของเรือ เอส ยี่สิบเอ็ด น้ำท่วม อารชุนไม่มีทางเลือก อารชุนจะเป็นคนเข้าไปในห้องที่ถูกน้ำท่วม เพื่อสั่งยิงด้วยตัวเอง ตอนนี้เรือทั้งสองลำอยู่ในความลึกระดับเดียวกันแล้ว อารชุนนะครับมีโอกาสเดียวเท่านั้นในการสั่งยิง ซึ่งทางด้านกัปตันราชักก็ไม่รอช้าเหมือนกัน สั่งยิงตอร์ปิโดเข้าใส่ เอส ยี่สิบเอ็ด ทันที อารชุนตอนนี้ก็กำลังดำน้ำไปให้ถึงแผงควบคุมการยิง พอมาถึงก็ได้กดปล่อยตอร์ปิโดยิงสวนกลับไป ตอนนี้ลูกเรือทั้งสองฝ่ายต่างลุ้นว่าใครจะเป็นฝ่ายรอด และก็เป็นอีกครั้งที่ ไอ สามสิบ ของปากีสถานยิงพลาด และคราวนี้ก็คงไม่มีโอกาสแก้ตัวอีกแล้ว เพราะตอร์ปิโดของ เอส ยี่สิบเอ็ด ยิงโดนส่วนท้ายของ ไอ สามสิบ เรือได้ระเบิดอย่างรุนแรง และจมดิ่งสู่ก้นทะเล ระหว่างนั้นเทวราชก็ได้สั่งให้รีบนำเรือขึ้นสู่ผิวน้ำทันที เพื่อที่จะได้เปิดประตูเพื่อช่วยอารชุน หลังจากที่เรือขึ้นสู่ผิวน้ำและเปิดประตูดูเหมือนว่าอารชุนจะหมดสติไปแล้ว ลูกเรือพยายามช่วยกันปั๊มหัวใจ จนในที่สุดอารชุนก็กลับมามีสติอีกครั้งทางด้านกองทัพเรือของอินเดีย หลังจากที่ไม่สามารถติดต่อ เอส ยี่สิบเอ็ด ได้เป็นเวลานาน ก็ได้ส่งเรือออกมาค้นหา และก็สามารถช่วยลูกเรือทุกคนเอาไว้ได้ และในวันที่ สาม ธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด วันเดียวกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เครื่องบินรบของปากีสถาน ได้ทิ้งระเบิดใส่ท่าอากาศยานของอินเดีย และจุดชนวนสงครามขึ้น ในวันที่ เก้า ธันวาคม รัฐบาลอินเดีย ยกความดีความชอบให้กับเรือบรรทุกราชพุทธที่ทำลายเรือดำน้ำ พี เอ็น เอส Ghazi ไอ สามสิบ ได้สำเร็จ แต่ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม รัฐบาลปากีสถานก็อ้างว่า Ghazi ไอ สามสิบ ระเบิดเองจากภายในที่เกิดจากทุ่นระเบิดของตัวเองแม้เวลาจะผ่านมานานกว่า สี่สิบหก ปี ความจริงยังคงฝังลึกอยู่ใต้ผืนน้ำ วีรบุรุษบางคนอาจไม่ได้รับการเชิดชู แต่จะไม่มีวันถูกลืมเลือน อย่าลืมเข้าไปกดติดตามทางแฟนเพจ Facebook กันอีกช่องทางด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาจนจบ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยละกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า ส่วนวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ